สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพี Carternativethailand เราอยู่กับรถ MPV อเนกประสงค์รุ่นล่าสุดจากค่าย Hyundai นะครับหรือว่ารถจากแดนกิมจิก็คือ Hyundai Staria นะครับรุ่นนี้ก็เรียกว่า มากับรูปลักษณ์ที่เรียกว่าแปลกแตกต่างนะครับดูล้ำยุคอวกาศนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าหม้อทอดไรน้ำมันหรือว่าโรบอคอปก็แล้วแต่จะเรียกนะครับต้องบอกเลยว่า น่าสนใจมากๆนะครับรุ่นนี้ทำตลาดทั้งหมด 2 รุ่นย่อยครับก็คือรุ่น S นะครับรุ่นเริ่มต้นราคาอยู่ที่ 1,729,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปที่เราได้นำมารีวิวในวันนี้ก็คือรุ่น SEL นะครับราคาอยู่ที่ 1,999,000 บาทครับก็เรียกว่า 2 รุ่นนี้ต่างกันประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าก็มีฟังก์ชันนะครับมีดีไซน์แล้วก็มีหลายๆจุดที่แตกต่างกันนะครับถ้ารุ่น SEL นะครับก็คือ ล้อจะใหญ่กว่านะครับก็คือ 18 นิ้วนะครับแล้วก็ไฟท้าย ในรุ่น SEL นะครับไฟท้ายเป็นแบบ เขาเรียกว่า Parametric Pixel นะครับดูล้ำมากนะครับส่วนรุ่น S นะครับก็จะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับรวมถึงฟังก์ชันในรถนะครับโดยเฉพาะกับระบบความปลอดภัยนะครับ ADAS นะครับมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับส่วนรุ่นเริ่มต้นไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าอย่าช้าครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้ด้วยกันเลยครับ เริ่มกันที่รายละเอียดภายนอกเลยนะครับที่ด้านหน้าเรียกว่าเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับก็คือนี่เลย ไฟ Daytime Running Light นะครับแบบ LED นะก็เรียกว่าพาดยาวตั้งแต่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นแบบ LED นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็เป็น LED นะครับ Multi Reflector สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติด้วยนะครับในขณะที่มีแสงน้อยแล้วก็จะดับเองอัตโนมัติเมื่อแสงอยู่ในระดับปกตินะครับ ตรงนี้ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วย นะครับนี่รวมถึงตัวกระจังนะครับก็เป็นสีบรอนซ์นะ ถ้าในรุ่นสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ด้านหน้าต้องเรียกว่า เป็นรถ MPV ที่ดูแปลกและแตกต่างไปจากรถ MPV จากค่ายอื่นๆ แล้วก็ล้อแม็กนะครับในรุ่น SEL จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นยางคัมโฮขนาด 235 55 นะครับนี่ล้อแม็กเป็นแบบ two-tone นะลายคล้ายๆกับดาว กระจกมองข้างนะครับนี่ แบบสองสีครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบสีดำ metallic นะครับดำเงานะแล้วก็มีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ กระจก เป็นแบบ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวในตัวแบบ LED นะ สวยทีเดียวครับ ด้านข้างต้องบอกเลยว่าก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ จุดที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือสังเกตนะครับว่าบานกระจกเขาใหญ่มากเป็นแบบ panoramic นะครับก็เรียกว่า กว้างมากทำให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดที่สำคัญครับ ข้อดีของมันเนี่ย ผมว่ายิ่งกว้างเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าอาการเมารถเนี่ย มีน้อยลง บานใหญ่มากตรงนี้ก็สามารถเปิดสไลด์ได้ด้วยนะครับ สวยทีเดียวสังเกตไหมครับว่าเส้นขอบกระจกเขาเนี่ย จะตวัดขึ้น สวยมากนะครับตรงนี้สวยมากเลย นะ มือจับก็เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมนี่ Keyless Go ด้วยนะครับ ประตูก็เป็นสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับ สวยทีเดียว นี่ ด้านข้างดูเรียบๆแต่ผมว่ามันดูล้ำนะครับดูแปลกตาขับไปไหนเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจนะครับ มันประมาณยานอวกาศเลย อีกหนึ่งจุดนะครับที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์นะครับเป็นความโดดเด่นของ Hyundai Staria นะครับก็คือไฟท้ายแบบ Parametric Pixel นะครับเรียกว่าล้ำมากๆนะครับเป็นหลอด LED นะครับนี่ แล้วก็ไฟก็เป็นแบบ Sequential นะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นไฟวิ่งนะครับ ที่สำคัญในรุ่นท็อป SEL นะครับจะเป็นไฟแบบนี้แต่รุ่นพื้นฐานนะครับรุ่น S เนี่ยจะเป็นแบบหลอดไส้นะครับไฟจะไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ที่ ด้านบนหลังคาก็มีสปอยเลอร์นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นี่นะครับมีมาให้มาด้วยนะ กระจกหลังบานใหญ่มากเรียกว่าช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เป็นมุมกว้างประตูสามารถเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับถ้าเรามีรีโมทอยู่ใกล้ตัวใกล้รถแล้วก็ยังสามารถเปิดได้ด้วยรีโมทแล้วก็ที่สวิตช์ภายในตัวรถนะครับ เจ๋งมากๆนะครับตรงนี้ก็มี เซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยหลัง รวมถึงกล้องนะครับ เวลาที่เราใช้งานกล้อง 360 องศาหรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะแสดงภาพนะ ผมว่ามันดูเป็นอะไรที่ล้ำยุคมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับดีไซน์เนี่ย เรียกว่าให้ความลงตัวสำหรับคนที่ชอบความแตกต่างนะครับ มิติตัวรถเนี่ย ใหญ่ขึ้นกว่า H1 ในทุกมิตินะครับ ความยาวอยู่ที่ 5,253 มิลลิเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ 1,997 มิลลิเมตรส่วนความสูงครับอยู่ที่ 1,990 มิลลิเมตรนะครับความยาวฐานล้ออยู่ที่ 3,273 มิลลิเมตร ล้ำมากครับพวงมาลัยครับนี่ นะครับ ในรุ่นท็อปนะครับรุ่น SEL เนี่ยภายในจะเป็นหนังแท้นะครับตัวเบาะเป็นหนังแท้นะถ้ารุ่น S นะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ นี่พวงมาลัยตรงนี้ก็เป็นก้านสวิตช์ multifunction นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเซตระบบความปลอดภัยนะครับทั้ง Cruise Control แบบ Smart นะครับ Stop and Go คันหน้าเบรกคันเราเบรกนะครับแล้วก็ค้างไว้3วินะครับถ้ารถจอด3วิเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานนะครับแต่ถ้าอยากใช้งานต่อก็ให้เดินคันเร่งนะครับมันก็จะทำงานปกติเลยส่วนด้านหลังนะครับก็มี paddle shift ให้ด้วยนะครับ สำหรับจอมาตรวัดฝั่งคนขับนะครับก็เป็นจอแบบ Full LED นะครับนี่สวยมากล้ำมากนะครับเป็นแบบจอลอยนะลักษณะเหมือน iPad ครับขนาด 10.25 นิ้วนะก็ เรียกว่าแสดงผลได้ค่อนข้างครบครันทีเดียวนะครับ ส่วนรุ่น S รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นจอขนาด 4 นิ้วนะครับ เรียกว่าต่างกันเยอะเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับมีโหมดขับขี่ถึง 4 โหมด ก็คือโหมด Smart นะครับ โหมด Eco โหมด Normal แล้วก็โหมด Sport นะครับ ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมเลย ส่วนจอตรงกลางนะครับก็คือเป็นจอของระบบ Infotainment นะครับ เป็นจอสัมผัส แล้วก็เป็นจอสำหรับแสดงภาพ เมื่อเราใช้งานกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะ แต่ผมว่าดีไซน์เขา มันดูค่อนข้างขัดแย้งกับตัวรถอ่ะ เพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างล้ำนะครับ แต่จอมันดูแบบทื่อๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่บริเวณใต้จอนะครับก็เป็นสวิตช์นะครับของระบบต่างๆเราเรียกว่าถูกรวบรวมมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ทั้งระบบปรับอากาศ การเปิดใช้งานกล้องนะครับ ระบบเบรกออโต้โฮโหมดขับขี่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของระบบต่างๆ เลย ส่วนตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ช่องเก็บของนะครับ เป็นช่องสำหรับชาร์จมือถือแบบ Wireless Charge นะครับ มีเฉพาะรุ่น Top SEL เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี USB แล้วก็ Power Outlet 12 โวลต์อีก 1 จุดนะครับ อยู่ตรงนี้เกียร์นะครับ ก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะ ไม่มีคันเกียร์นะครับ เป็นแบบปุ่มกดนี่ R N D นะครับ แล้วก็ P Push Start ด้วยมีมาให้นะครับ วัสดุผมว่าโอเคเลยนะ ดูหรูดูพรีเมียมเลยนะครับ นะ สวยงามทีเดียว ตัวคอนโซลนะครับ ตรงเนี้ยเขาตกแต่งด้วยวัสดุแบบ gloss black นะ ผมว่าดูสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้วยแถบนะครับ สีเงินนะครับ อันนี้ไม่ใช่โครเมียมนะ เป็นสีเงินเงินเทาๆนะครับ แล้วก็ปรับเป็นช่องแอร์ได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับที่ปรับเป็นเบาะได้ แล้วก็เป็นที่วางของได้ด้วยในกรณีที่เราพับเบาะลงไปนะครับเปิดไฟก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดประตูซ้ายขวานะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดฝาท้าย ตรงนี้ก็มีมือจับนะครับทำให้การขึ้นรถลงรถเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ นี่ม่านบังแดดนะครับ ก็มีกระจกสองหน้า แล้วก็มีไฟมาให้ด้วยนะครับ ในฝั่งของผู้โดยสาร เช่นกันนะครับ มีไฟมาให้ด้วย ถือว่าครบครันนะครับ เบาะนะครับในฝั่งผู้ขับสามารถปรับได้ 12 รูปแบบนะครับเขาเรียก 12 ทิศทางแล้วกันนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็รุ่น S เริ่มต้นเนี่ย manual ทั้งฝั่งผู้ขับและก็ผู้โดยสารครับ แผงประตู ผมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ สังเกตไหมครับว่านี่มีลูกเล่นมีริ้วมีลายนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับที่เท้าแขนนะครับภาพรวมผมว่าสวยเลยนะ ภายในของสีดำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับ ก็คือดำและเบจนะครับ ส่วนภายในของสีเทาและสีเงินเนี่ยจะเป็นภายในสีดำนะครับ เรียกว่าถ้า two-tone เนี่ยต้องสีดำเท่านั้นนะครับ จะได้ครับเบาะนะ เบาะเขาเนี่ยเวลาที่นั่งในแถว 3 นะครับ แล้วเบาะแถว 4 เนี่ย มันมีการพับนะครับเพื่อวางสัมภาระเนี่ย ทำให้เบาะแถว3เนี่ยไม่สามารถ เลื่อนถอยหลังได้นะครับคนที่ความสูงประมาณสัก160ขึ้นไปเนี่ย อาจมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับอาจจะติดนะมีติดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยสบายนะครับไม่มีติดแน่นอน ส่วนสวิตช์ ระบบปรับอากาศในเบาะแถวหลังนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ รับรองว่าเย็นทั่วถึงเพราะว่ามีช่องแอร์ ในทุกตำแหน่งของเบาะเลยนะครับเบาะของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถ พับในแถว2นะครับ พับได้แบบ 40-60 นะครับแล้วเบาะแถว2แถว3แถว4นะครับสามารถปรับพับแบบเรียบได้นะครับข้อดีของมันคือ เวลาคุณไปแคมปิ้งอ่ะคุณสามารถปูนอนได้เลยอ่ะไม่ต้องกางเต็นท์ให้เสียเวลาครับแล้วก็ USB เขามีมาให้ถึง7จุดนะครับแต่เสียดาย ไม่มีช่องที่เป็น Type C มาให้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 cc นะครับ Common Rail Direct Injection นะครับรหัส D4HB 4 สูบ DOS 16 วาล์วนะครับให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้าที่ 3,800 รอบต่อนาทีนะครับในขณะที่แรงบิดอยู่ที่ 431 นิวตันเมตรนะครับมาแบบ flat torque ตั้งแต่ 1,500 รอบจนถึง 2,500 รอบต่อนาทีครับ เป็นแบบขับหน้านะครับส่วนระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับมีแค่ D นะครับ P แล้วก็ N นะครับเป็นแบบปุ่มกด แล้วก็ยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับก็ เป็นแบบมาตรฐาน Euro 4 ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับสำหรับ Staria นะครับต้องบอกเลยว่าก็อยู่ในเกณฑ์พอรับได้ครับวันนี้เราเดินทางทั้งหมด 260 กิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพมาที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีผู้โดยสารผู้ขับรวมแล้ว 6 คนพร้อมกับสัมภาระอัตราสิ้นเปลืองที่ทางโรงงานเขาเคลมไว้เนี่ยอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อลิตรแต่วันนี้เราทำได้อยู่ที่ 12.5 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าไม่ขี้เหร่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าประหยัดนะครับก็กลางๆอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยครับ อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นของ Hyundai Staria ก็คือระบบช่วงล่างนะครับที่ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบ Multi-Link Beam เรียกว่าเหมือนกับรถเก๋งซีดานเลยนะครับเรียกว่าตรงนี้ ช่วยทำให้ตัวรถเนี่ย มีความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ firm มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมวันนี้ได้ลองทั้งเป็นผู้นั่งแล้วก็ผู้ขับนะครับต้องบอกเลยว่า feeling เปลี่ยนเลยแตกต่างจาก H1 แบบชัดเจนนะครับขณะเดียวกัน การเข้าโค้งก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวอาการโยนตัวมีน้อยนะครับแล้วก็สามารถ support แรงกระเทือนจากพื้นผิวได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะผ่านช่วงรอยต่อถนนนะครับหรือว่าคอสะพานเนี่ยคุณก็สามารถ รูดผ่านได้แบบไม่รู้สึกว่ามันกระแทกกระทันจนเกินไป ซึ่งแน่นอนมันให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมลองนั่งแล้วต้องบอกเลยว่าสบายมากนะครับ นุ่มมากแล้วก็เก็บเสียงได้ดีนะครับ ถือเป็นจุดเด่นที่มีอยู่ใน Hyundai Staria คันนี้นะครับ ที่สำคัญเลย Hyundai Staria เนี่ยในรุ่น SEL รุ่นท็อปเนี่ย จัดเต็มระบบความปลอดภัยมาให้แบบครบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกฉุกเฉิน Hill Start Assist Blind Spot ก็มีมาให้นะครับ ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนแล้วก็ Lane Keeping พร้อมกับดึงกลับก็มีมาให้ แล้วก็ยังมีระบบที่เรียกว่าระบบเตือนเหนื่อยล้า เรียกว่าจัดมาให้ครบๆตามแบบที่รถรุ่นใหม่มีมาให้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับบทสรุปกับการทดสอบรถตู้ MPV 11 ที่นั่ง Hyundai Staria เรียกว่าเป็น product รุ่นล่าสุดจากค่าย Hyundai นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราขับในรุ่น SEL นะครับรุ่นท็อปราคา 1,999,000 บาท ออปชั่นจัดเต็มมาครบครับ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆพรีเมียมมากๆนะครับ ส่วนรุ่น S นะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคาก็อยู่ที่ 1,729,000 บาทนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ตัดออกไปนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของล้อแม็กนะครับ อย่างที่เราแจ้งตอนแรกว่าล้อแม็กเล็กกว่านะครับ แล้วก็รวมถึงไฟท้ายนะครับนี่ตรงนี้ที่บอกไว้ว่ารุ่นท็อปจะเป็นแบบ Parametric Pixel นะครับ จะดูล้ำๆหน่อยนะครับ ส่วนรุ่น S เนี่ยจะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่าถ้าคนที่ขับรถบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในเมืองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชื่นชอบระบบความปลอดภัยอย่าง ADAS ซึ่งบางทีมันเตือนเยอะเกินไปนะครับ ก็ใช้รุ่น S ก็ได้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ยังไงก็อยากให้ไปทดลองขับ ลองจับ ลองเล่นกับฟังก์ชันต่างๆ ด้วยตัวเองนะครับ ที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางฮุนไดมากๆนะครับ ที่เชื้อเชิญเรามาร่วมทดสอบและรีวิว Hyundai Staria นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ Carternativethailand ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ